รถมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่พี่ดาวมากๆเลยนะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยนะคะแม่ๆ โอ้ โอ้ กำลังจะเอาลงนะคะ กด โอ้ ลงแต่ละที เสร็จเรียบร้อยนะคะแม่ๆ
ขอบพระคุณมากๆนะครับ
ขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะ
ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ การงานการเงินเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับผม ขอบพระคุณที่เอ็นดูลูกสาวมาโดยตลอดนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับ
ไหนพี่ดาวโอ้พี่ดาวตกใจไหมพี่ดาวขอบคุณค่าก่อนไหนพี่ดาวจ้าสวยๆไหนค่าก่อนเอ้
จ้าก่อน จ้าสวย
ยลูกสาวลูกสาวนะคะ ลูกสาวคนโปรดค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่มากๆค่ะ